ต้นช่วงนี้นะคะไปอัปเดตความคืบหน้าเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะล่าสุดนะคะที่มีรายงานตัวเลขของผู้ได้รับบาดเจ็บมา 11 รายด้วยกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ 7 นายนะคะรวมถึงภาคของประชาชน 4 รายด้วยกันค่ะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกนะคะบอกว่าหลังจากเหตุการณ์คาร์บอมที่เกิดขึ้นฐานปฏิบัติการเสียหายค่ะก็อย่างภาพที่เห็นคุณผู้ชมนี่คือสภาพของความเสียหายเรียกได้ว่าโดนเพลิงไหม้ฐานจนวอดเลยตอนนี้ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปเร่งสร้างฐานใหม่นะคะเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกำลังพลค่ะทางฝั่งของพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีบอกว่าตอนนี้ต้องเร่งสร้างฐานปฏิบัติการตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษให้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างที่ชี้แจงกันไปนะคะพอเกิดเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดเป็นเหตุต่อเนื่องจากที่คนร้ายไปขโมยรถยนต์ในช่วงเช้าสุดท้ายนำรถมาบรรทุกระเบิดแล้วก็ขับลัดเลาะบนถนนสายรองเพื่อเลี่ยงด่านตรวจแล้วไปจอดที่หน้าร้านอาหารมีตติ้งติดกันกับฐานปฏิบัติการของตำรวจก่อนจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะสุดท้ายฐานทัพเสียหายค่ะตอนนี้ต้องเร่งสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ
การติดตามตัวขณะนี้ก็ได้มีการจัดชุดนะครับมีการออกคำสั่งจัดชุดต่างๆมีในเรื่องของการติดตามคนร้ายนะครับที่ก่อเหตุแล้วก็ขณะนี้ได้ทราบกลุ่มแล้วนะครับมีพยานหลักฐานนะครับ ในเรื่องของ การมาก่อเหตุครั้งนี้แล้วนะครับคนร้ายที่มาก่อเหตุครั้งนี้แล้วครับเส้นทางก็ไม่ได้ผ่านด่านนะครับถ้าใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทาง ภายในเป็นเส้นทางเล็กๆเล็กๆไม่ใช่สายหลักเป็น เหตุต่อเนื่องครับ
ครับตอนนี้ก็เร่งสร้างฐานขึ้นมาใหม่นะครับก็ระดมกำลังตั้งแต่เมื่อช่วงเมื่อคืนนะครับต่อเนื่องช่วงเช้าวันนี้เพื่อที่จะเรียกขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่กลับคืนมาส่วนการติดตามตัวคนร้ายตอนนี้ก็เริ่มที่จะได้เบาะแสแล้วนะครับพลตำรวจตรีธนงศักดิ์นะครับบอกว่าคนร้ายที่ลอบวางระเบิดมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่เจ้าหน้าที่บุกทลายฐานประกอบระเบิดและก็ฐานฝึกในป่าโกงกางริมทะเลบ้านตังหยงเปาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่
ค่ะ
10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยในครั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถยึดอุปกรณ์ประกอบระเบิดได้จำนวนมากรวมทั้งจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ 1 คน ส่วนอีก 4-5 คนหลบหนีไปได้นะครับตามรายชื่อเชื่อว่าเป็นมือประกอบระเบิด ส่วนมูลเหตุจูงใจอื่นๆนอกจากการตอบโต้เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเป็นการแสดงศักยภาพนะครับว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ยังสามารถที่จะปฏิบัติการได้แล้วก็ยังเป็นการสร้างจุดยืนคัดค้านกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็กำลังมีการจัดงานครบรอบ 3 ปีนะครับพูดคุยสันติภาพกับกลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐซึ่งก็มีมาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่มีขึ้นในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะทางพลตำรวจตรีธนงศักดิ์ชี้แจงมานะคะบอกว่ามูลเหตุจูงใจที่เกิดขึ้นสามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดและมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเพราะว่าทราบตัวคนร้ายแล้วนะคะก็จะที่จะเร่งติดตามและจับกลุ่มกันอยู่ค่ะ
ครับก็อยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ